สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนนะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ อันนี้ชื่อน้องตูนค่ะ เป็นหัวหน้าหางเครื่องทีมงานมักเด้าการ์ตูนแดนนะคะอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งน้องตูนเนี่ยประกอบอาชีพหางเครื่องเนาะพี่น้องเนาะอยู่ในภาคอีสานเท่านี้แหละแต่วันนี้ขอพูดเป็นภาษากลางเนาะเป็นภาษาเพื่อนๆเนี่ยจะได้เข้าใจกันทุกคนเนาะเวลามีคนมารับชมเนี่ยเดี๋ยวฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวบ้านของตูนเองค่ะ ซึ่ง ราคาถูกมาก ถูกจนที่เพื่อนๆต้องงงว่า เอ๊ะ มันมาได้ยังไง บ้านมันราคานี้ได้ยังไง ตอนนี้น้องตูนทำบ้านที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ แต่ มันมีแต่อยู่นะคะว่าไม่ใช่แค่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ตรงนี้นะ คือน้องตูนอะทำบ้านแยกออกเป็นสองส่วนเนี่ยสองส่วนเนี่ยจะมีอย่างไรบ้าง เดี๋ยวจะพาไปรับรับชมนะคะว่าแต่ละบ้านเนี่ย ของน้องตูนเนี่ยจะมีห้องอะไรบ้าง ลักษณะบ้านเป็นยังไงจะพาไปดูทั้งรอบบ้านและในบ้านเลยค่ะ อ่า ก่อนอื่นต้องเท้าความก่อน ก่อนที่เราจะทำบ้านเนี่ยทุกคนเนี่ยเชื่อว่า ใฝ่ฝันที่อยากจะมีบ้านใช่ไหมคะ ทุกคนอยากมีบ้านเป็นของตัวเองอยู่แล้ว คือถ้าเราทำงานเก็บเงินได้สักก้อนเราอยากมีบ้านเป็นของตัวเองเนาะ อ่า น้องตูนก็เหมือนกัน คือตอนแรกอะน้องตูนก็เป็นแดนเซอร์ได้ประมาณหกปีแล้ว ก็ทำงานนะคะ ตั้งใจทำงาน เก็บเงินนะคะ พอทีนี้เราอ่ะเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งประมาณสองแสนกว่าบาทเนาะ แล้วเราอ่ะฝันอยากมีบ้านใหม่บ้าง ก็คือแบบเออ แต่เราเงินไม่ได้เยอะไง เราเราจะทำยังไง เราจะมีเงินสร้างบ้านเหมือนคนอื่นที่เยอะๆ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าเราจะ มีเงินเป็นก้อนนะเนาะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปกู้ธนาคารหรือว่าทำงานอะไรที่มันได้เยอะๆ คือน้องตูนตอนนั้นอ่ะ มีเงินอยู่สองแสนค่ะ เลยปรึกษาช่างที่บ้าน ช่างที่บ้านก็เลยบอกว่าเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ย จะอยู่ที่ราคาห้าหมื่น อ่า เป็นห้าหมื่นก่อนตอนแรกใช่ไหมคะ แล้วพอทีนี้ปุ๊บ อ่า เลยตกลงกับช่างก่อน ว่า สรุปแล้วเนี่ย ช่างจะเอายังไง คือ จะเหมาเลยไหม หรือว่าจะให้ซื้อของแยกนะคะ พอทีนี้ช่างก็เลยตกลงว่า ถ้างั้นเอาค่าช่างต่างหากและค่าซื้อของต่างหาก อ่ะ สรุปแล้วค่าช่างนะคะ ก็คือตอนแรกอ่ะ จะทำบ้านติดพื้นติดดินเลยใช่ไหมคะ คือไม่ได้ยกพื้นขึ้นสูง ช่างก็เลยบอกว่าเอาห้าหมื่นแต่ตอนเนี้ยทำไปทำมาคิดไปคิดมาก็เลยแบบ อ่ายกบ้านขึ้นสูงนะคะ ก็เลยยกบ้านขึ้นสูงเท่ากับขั้นบันไดสามขั้นนะคะ ก็คือเราจะยกสูงขึ้นเนาะ มันจะได้ดูแบบบ้านมีสง่าและโดดเด่นนะคะ ทีนี้ก็เลยช่างก็เลยบอกว่าถ้างั้นถ้าจะทำแบบนี้ขอเพิ่มอีกหนึ่งหมื่น ก็เลยเป็นทั้งหมดค่าช่าง หกหมื่น และทีนี้เราซื้อของเอง และเพื่อนๆจะได้รู้นะคะว่าเราซื้ออะไรบ้าง โครงสร้างบ้านเป็นยังไง ภายในบ้านอ่ะ เรามีอะไรบ้าง นึกออกไหมคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนเลย ไปรับชมบ้านของน้องตูนเอง เผื่อแบบเป็นตัวเลือกในการที่เพื่อนๆจะเอาไปทำบ้านเป็นแบบอย่างก็ได้เนาะ มันอาจจะแบบไม่ได้ใหญ่โตมากนะคะ แต่มันแบบสำหรับตัวเราคือเราพออยู่ คือเรามันภาคภูมิใจที่เราหาสร้างด้วยตัวเองเนาะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวจะพาไปดู ภายในรอบบ้านก่อน ไปรอบบ้านแล้วก็จะพาเข้าไปดูในตัวบ้านนะคะ และจะบอกรายละเอียดอย่างชัดเจนให้เพื่อนๆได้รู้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูข้าง ในรอบๆบ้านกันก่อนนะคะ อันนี้คือตัวบ้านของเรานะคะ อันนี้คือบ้านเนาะ อ่า เราจะพาเดินดูรอบๆบ้านก่อน คือสร้างกำแพงอะค่ะ ตอนนี้สร้างกำแพงสูงสองเมตร เป็นค่อนข้างที่จะสูง ถ้าเกิดเราทำบ้านเตี้ยบ้านเราจะไม่เด่น และไม่มีสง่าเนาะ ก็เลยยกพื้นขึ้นเนี่ย เห็นไหมคะ เท่ากับบันไดสามขั้นเนี่ย ทำบันไดยกสูงขึ้นสามขั้นเนาะ อันนี้คือบริเวณรอบๆบ้านเนาะ อ้อมไปจนถึงกำแพงหลังบ้านเลยค่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยนะคะ เนี่ย ตรงเนี้ยคือที่โล่ง ที่โล่งเนี่ย เอาไว้ แบบซักผ้าล้างจาน เอาไว้ทำงานบ้านนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ทำกับข้าวค่ะ เป็นที่ทำกับข้าว และส่วนตรงเนี้ย เราจะเอาไว้กินเลี้ยงกับเพื่อนๆเนาะ เวลากิน ข้าวทำปาร์ตี้จัดสวนปาร์ตี้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเออ entertain เวลาเพื่อนๆมาบ้านเนาะ เราก็จะนั่งตรงเนี้ย คือตอนเย็นอ่ะมันจะร่มมากนะคะ อ่า เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าแต่ละส่วนเป็นยังไง ไอ้นี่คือบริเวณหลังบ้านค่ะ มันจะแดดหน่อยเนาะ ช่วงนี้มันแดดๆอะค่ะ อันนี้หลังบ้านค่ะ แล้วก็จะอ้อมมาเลยเนาะ เนี่ยตรงนี้เป็นบริเวณหลังบ้านค่ะ จะมีกำแพงล้อมรอบบ้านเลย หลังบ้านเนาะ เนี่ย ตรงนี้ เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นทางเดินด้านขวาของตัวบ้านเนาะ แล้วก็จะเดิน ค่ะ นี่ไง อ่า ต่อไปจะเป็นเข้าตัวบ้านแล้วนะคะ ตรงนี้คือระเบียงค่ะ ระเบียงหน้าบ้าน ระเบียงหน้าบ้านเนี่ยจะมีขนาดกว้างหกเมตรนะคะ ยาวสองเมตรค่ะ อ่า นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้าน นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นทางขึ้นบ้านและ เนี่ย จะเป็นบันไดสามขั้นนะคะ คือเรายกสูงช่างก็เลยขอ ขอค่ายกสูงเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหมื่นบาทนะคะ ก็เลยเป็นค่าช่างหกหมื่นเนาะ ก็เดินมาค่ะ ตรงนี้ อ่า เนี่ย ตรงนี้จะเป็นบริเวณ อ่า หน้าบ้านนะคะ ทำต่อออกมาเป็นเสาสามต้นค่ะ คือตัวบ้านหกต้น ตัวบ้านตอนแรกเลยเนี่ยคือหกต้น แล้วก็ต่อระเบียงหน้าบ้านออกมาอีกสามต้นนะคะ ก็จะเป็นทั้งหมดเก้าต้น อ่า แต่ระเบียง แต่ระเบียงของเราเนี่ยจะทำเป็นเสาเหล็กนะคะ จะได้ประหยัดงบเนี่ยทำฝ้าเรียบร้อยค่ะ เนาะ ระเบียงขนาด หกเมตรคูณสองเมตรค่ะ อันนี้เป็นหน้าบ้านค่ะ เรากำลังจะเข้าไปในบ้านแล้วนะ ตามมาเลยค่ะ นี่แน่ บ้านราคาสองแสนหนึ่งหมื่นบาท เนาะ อยากให้ทุกคนได้เห็น เดี๋ยวเปิดผ้าม่านก่อน อ่ะ ได้แล้ว นี่ค่ะ บ้านราคาสองแสนหนึ่งหมื่นบาท เท่ากับว่าเราซื้อของอ่ะ หนึ่งแสน เนาะ แสนห้าเนาะ ค่าของทั้งหมดเลยนะคะ ค่าของทั้งหมดเนี่ยคือแสนหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท และค่าช่างเนี่ยหกหมื่นก็เลยรวมเป็นบ้านหลังเนี้ย คือส่วนที่หนึ่งนะคะ คือตอนแรกเราไม่มีเงิน แล้วก็ทำตามที่เรามีก่อนเนาะ แล้วเราก็ขยับขยายมีเงินเนี่ย คือในส่วนเนี้ยจะเป็นแค่สองแสนหนึ่งหมื่นบาทเองนะคะ เนี่ยเข้ามาข้างในเนาะ พอเดินเข้ามาในบ้านปุ๊บ ตรงเนี้ยก็เลยแบบ เออทำเป็นโซฟา ซื้อโซฟาค่ะ ตรงเนี้ยจะเป็นไว้ที่สำหรับต้อนรับแขกนั่งดูทีวีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ยจะเอาไว้วางของค่ะ พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไม่ได้ออกงาน เพราะว่าเจอเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ก็เลยได้หยุดพักอยู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ของพวกแดนเซอร์อะค่ะ พอดีทำงานเกี่ยวกับอาชีพแดนเซอร์หางเครื่องเนาะ เนี่ยก็จะมีขนไก่เต็มเลยค่ะ ถ้าเกิดตู้อ่ะ เสื้อผ้าเลื่อนไปติดกำแพง ตรงเนี้ยจะดูกว้างค่ะ จะดูโล่งเนาะ ดูค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนแรกเนี่ยตัวบ้านอ่ะทำแค่นี้ก่อน คือยังไม่มีเงิน คือชีวิตเราเนาะ เราก็ไม่มีตังค์ เราค่อยๆเก็บ พอเก็บมาปุ๊บได้เท่านี้ เออ เราทำแค่นี้ก่อน อ่า อันนี้คือห้องโถงหนึ่งห้องค่ะ ห้องโถงห้องนี้มีขนาดอยู่ที่ สามเมตรคูณสี่เมตรค่ะ อ่า กว้างสามเมตร ยาวสี่เมตรนะคะ ห้องนี้ อ่า ดูฝ้านะคะ จะเป็นฝ้าหลุมค่ะ อ่า เสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้คือห้องโถงหนึ่งห้อง แล้วก็ต่อไปจะเป็นห้องนอนค่ะ อ่า อาจจะรกหน่อยนะคะ คือยังก็ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเท่าไหร่ นี่ประตูเข้าห้องนอนค่ะ อ่ะ พอเดินเข้าห้องปุ๊บ เนี่ย เราจะเจอห้องนอนก่อนเลย ห้องนอนเราอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศของห้องนอนนะคะ ห้องนอนนี้มีอยู่ขนาดที่ สองกว้าง อ่า ขนาดกว้างสามเมตรนะคะ กว้างสามเมตร คูณอยู่ที่ สองจุดห้า ค่ะ กว้าง สามจุดห้า คูณ สองจุดห้า นะคะ อันนี้คือห้องนอนค่ะ คือไม่ได้เป็นห้องขนาดใหญ่ คือเราประมาณว่า อยู่ คือ อยู่แล้วมีความสุขอะเนาะ ก็คือแบบจะหลังใหญ่หลังเล็กมันก็คือแล้วแต่ความสุขของแต่ละคน แล้วก็คืออาจจะเป็นเรื่องเรื่องเงินเนาะ เพราะตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีเงินทำหลังใหญ่ไม่ได้ก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำในตัวห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ เนี่ยคือราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะ รวมค่าช่างแล้วก็ค่าของแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำก่อน เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังทีละอย่างนะคะ อ่า นี่คือห้องน้ำค่ะ อันนี้คือห้องน้ำเราเอง คือ เราส่วนตัวคือแบบเป็นคนที่ชอบเข้าห้องน้ำตอนคืนเนาะ ก็เลยแบบอยากมีห้องน้ำไว้ในห้องนอน ก็เลยทำแบบนี้เนาะ อ่า เราก็ได้ซื้อของแบบ อ่า ทั่วไปอะค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะมากมาย อันนี้คือบริเวณห้องน้ำเนาะ อ่า เนี่ยค่ะ ห้องเนี่ยสรุปง่ายๆก็คือว่า ราคาบ้าน สองแสนหนึ่งหมื่น บาทเนี่ยได้อะไรบ้าง หนึ่งเลยคือได้ห้องโถงหนึ่งห้อง เอาไว้สำหรับต้อนรับแขกเนาะ ราคา และพอทีนี้ต่อไปสองคือห้องนอนค่ะ เราจะได้ห้องนอนอีกหนึ่งห้อง และต่อไปสามคือห้องน้ำค่ะ ใช่ แล้วก็จะมีระเบียงหน้าบ้านไว้นั่งเล่นเนาะเนี่ย มันจะเป็นแค่ลักษณะอย่างนี้ และที่บอกว่าบ้านหลังเนี้ยมันมีคือสองราคาคือยังไง คือเนี่ยส่วนแรกนะคะ คือส่วนแรกคือจบแล้วราคาที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท แล้วทีนี้พอทำงานไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย ตอนแรกอะมันเป็นประตูลงหลังบ้านค่ะ เนี่ยมันเป็นตอนแรกอะตรงนี้จะเป็นที่โล่ง เป็นสถานที่โล่งนะคะ คือตอนแรกอะมันจะไม่ใช่บ้านแบบนี้ คือจะเป็นที่โล่งเลย เป็นแบบเปิดประตูออกไปหลังบ้านก็คือจะเป็นแบบโล่งๆไม่มีอะไรเลย นะคะ แล้วพอทีนี้ ที่บอกว่าบ้านส่วนที่สองคือส่วนนี้ค่ะ ส่วนนี้คือเป็นส่วนที่เราทำงานไปได้สักพักหนึ่งแล้วเราต่อเติม ใช่ เราต่อเติม คือเราทำงานไปแล้วเรามีเงินเก็บเพิ่มแล้วเราก็ต่อเติมเนาะ เอาไว้สำหรับเวลาแบบ เป็นห้องครัว แล้วก็เป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องไว้ให้แขกเข้าเนาะ แล้วก็จะเป็นห้องนอนอีกหนึ่งห้อง ค่ะ อ่า ในส่วนนี้คือสร้างทั้งหมดเนี่ย หกหมื่นบาทค่ะ อ่าใช่ รวมค่าช่างนะคะ หกหมื่น บาทในส่วนที่สอง เท่ากับบ้านหลังนี้รวมทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ค่ะ แล้วเราก็ทำเป็นเนี่ย อ่าไว้เป็นครัวเนาะ ก็เดินลงมาจากตัวบ้านเนี่ย ตัวบ้านจะเป็นแบบนี้ แล้วตัวนี้จะเป็นในส่วนครัว คือแบบจะทำเป็นซื้อเป็นตู้ครัวสำเร็จรูปค่ะ อ่า เป็นแบบนี้เนาะ คือไว้เก็บพวกเครื่องปรุง ไว้เก็บ อ่า ถ้วยชาม อะไรอย่างเงี้ย คือตัวเนี้ย ตู้ตัวเนี้ยจะเป็นตู้เก็บเครื่องครัว แล้วพอทำอาหารน่ะ เราจะไปทำข้างนอกตรงเนี้ย เหมือนที่เราให้ดูตอนแรกบริเวณรอบบ้านนะคะ คือเราจะมาปรุงอาหารตรงนี้เนาะ อ่ะ แล้วก็จะมีห้องน้ำค่ะ อ่าลืมบอกส่วนขนาดของห้องครัวเนาะ ห้องครัวตัวเนี้ยขนาดกว้าง เอ่อ สาม สามจุดห้าค่ะ ห้องครัวกว้าง กว้างนะคะ ห้องครัวกว้าง สามจุดห้า เมตร อ่า กว้าง สามจุดห้า ยาว สองจุดห้า อันนี้คือในส่วนครัวนะคะ ตรงนี้ อ่า ต่อไปจะเป็นห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำแบบบ้านๆธรรมดา ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยค่ะ ตัวนี้ อ่า ใช่ไหมคะ คือเราทำไว้แค่แบบต้อนรับแขก แล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามา แล้วก็ให้น้องๆแดนเซอร์อาบน้ำอะค่ะ น้องๆแดนเซอร์ก็จะอาบน้ำเข้าห้องน้ำกันอยู่ตรงนี้เนาะ จะไม่มีแบบ คือในห้องเราจะเป็นส่วนตัวของเราอยู่แล้ว ห้องน้ำตัวเนี้ยขนาดกว้างอยู่ที่กว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร คูณ สาม เมตรนะคะ อ่า ห้องน้ำธรรมดา นี่ค่ะในส่วนของห้องน้ำ ตัวนี้จะเป็นห้องค่ะ ห้องนอน เป็นห้อง ห้องนอนนะคะ ไว้สำหรับต้อนรับแขก หรือว่าให้น้องๆแดนเซอร์พักผ่อนเนาะ ในเวลาที่มีกิจกรรมมีงานนะคะ เวลาไปงานแล้วก็จะมาพักเนี่ย เปิดให้ดูก่อนเนาะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นห้องนอน แต่ตอนนี้เก็บของก่อนนะคะ อันนี้เป็นห้องเก็บของ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เคอร์ฟิว แล้วก็เป็นช่วงโควิดสิบเก้า ไม่สามารถออกเดินสายทำการแสดงได้นะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้ อ่ะ อันนี้คือห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องนอนตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ เอ่อ สองจุดห้า ค่ะ กว้าง สองจุดห้า ยาว สาม เมตรค่ะ อ่ะ ค่ะ เอาไปง่ายๆเลยนะคะ ไหนเพื่อนๆก็ได้ดูตัวบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ดูบริเวณรอบบ้านและภายในบ้านแล้วว่า ลักษณะของบ้านเนี่ย ตัวบ้านเนี่ยเป็นยังไง มีกี่ห้องอะไรยังไงเนี่ย สรุป จะสรุปง่ายๆให้ฟังเลยนะคะว่า บ้านหลังเนี้ยคือตัวบ้านเสาตัวบ้านของตัวแรกเนี่ย มีเสาหกต้น เสาปูนหกต้นนะคะ แล้วก็ต่อระเบียงหน้าบ้านมาอีกสามต้นคือเสาเหล็ก ตัวเนี้ยจะอยู่มีหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งระเบียง ตัวนี้อยู่ที่ราคา สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ค่าช่าง หกหมื่น ค่าซื้อของแสนห้ารวมแล้วเป็น สองแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตามที่เพื่อนๆได้เห็น และในส่วนที่สอง ส่วนที่สองที่เพื่อนๆได้เข้าไปดูแล้วใช่ไหมคะ ส่วนที่สองคือส่วนที่ถอดต่อเติม คือเรามีเงินเราไปต่อเติม ส่วนนี้จะเป็นอยู่ที่ราคา หกหมื่น บาท ค่าช่างอ่ะ สองหมื่น ค่าซื้อของ สี่หมื่น ค่ะ ก็จะได้เพิ่มเป็นอีกห้องนอนหนึ่งห้อง ห้องน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็เป็นห้องครัวหนึ่งห้องเนาะ เอาไว้สำหรับเก็บของนะ สรุปคือบ้านหลังเนี้ยมูลค่าทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ใช่ สองแสนเจ็ดหมื่น เอง เชื่อว่าทุกคนต้องมีได้ ถ้าเราไม่มีเงินเราทำส่วนแรกก่อน แล้วเราค่อยทำส่วนสองเนาะ สรุปเลยคือ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท จะมีทั้งหมด สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวค่ะ อ่า แล้วก็หนึ่งห้องโถงนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบหรือว่าสนใจกดติดตามด้านล่างได้เลยนะคะ เราจะนำเสนอเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับคอนเสิร์ต เวลาเราไปทัวร์คอนเสิร์ตเนาะ และการใช้ชีวิตประจำวันของเรา ให้พี่ๆได้ติดตามกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย